กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เมื่อสาวน้อยต้องมาติดเกาะกับศิลปินในดวงใจที่เธอชื่นชอบ เรื่องราวแสนวุ่นวายจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง Love Wrecked แอบกักรักติดเกาะ หนังเปิดมาที่งานคอนเสิร์ตของศิลปินร็อกที่กำลังโด่งดังอย่างฉุดไม่อยู่ ชื่อเจสันมาสเตอร์ สาวๆต่างคลั่งไคล้ในบทเพลง และหน้าตารวมถึงหุ่นล่ำบึกของเขาอย่างมาก หนึ่งในนั้นก็คือเจนนี่นางเอกของเรา สาวน้อยที่เพิ่งเรียนจบ high school เธอได้ชวนเพื่อนสนิทที่ชื่อไรอันมาด้วย ทั้งสองสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งไรอันก็ไม่ค่อยอยากมาหรอกนะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของนางเอก และเราก็จะได้รู้จักอเล็กซิสคู่กัดของนางเอกที่โรงเรียน เธอมาเยาะเย้ยที่นางเอกซื้อที่นั่งราคาถูก ส่วนเธอซื้อที่นั่ง VIP บอกเหงื่อศิลปินเนี่ยกระเด็นใส่เลยนะ ภูมิใจน่าดู จากนั้นคอนเสิร์ตก็ดำเนินไปจนถึงช่วงที่ศิลปินต้องถอดเสื้อเพื่อร้องเพลงช้า นางเอกเนี่ยก็กรี๊ดจนเป็นบ้า คนในคอนเสิร์ตเนี่ยก็พากันโบกมือ ซึ่งจู่ๆนางเอกเนี่ยก็กระโดดใส่คนดูเพื่อให้คนดูเนี่ยยกเธอไปหาศิลปินบนเวที แต่อเล็กซิสที่เห็นเข้าก็กระโดดขึ้นมาด้วย แล้วก็ทุบนางเอกจนตก ซึ่งก็ทำให้อเล็กซิสเนี่ยได้ขึ้นไปหาศิลปิน แถมได้เสื้อเป็นที่ระลึก ส่วนนางเอกเนี่ยอด ซ้ำยังโดนคนทำน้ำหกใส่อีก วันต่อมานางเอกก็เล่าให้แม่ฟังถึงเรื่องเมื่อคืน ว่าเธอเนี่ยเกือบถึงตัวศิลปินแล้วแท้ๆ แต่มาโดนอเล็กซิสเนี่ยตัดหน้า ซึ่งเราเนี่ยก็จะรู้ว่านางเอกเนี่ยชอบนายเจสันมาสเตอร์มากๆเลยครับ รูปเนี่ยเต็มห้องไปหมด เธอเนี่ยก็บ่นให้แม่ฟังอีกว่าเรียน high school มา 4 ปีเนี่ยไม่มีแฟนเลยสักคน เธอเนี่ยอยากได้ผู้ชายหุ่นล่ำๆมาเป็นแฟน แม่น่ะก็ถามถึงไบอัน แต่นางเอกเนี่ยก็บอกว่าเราทั้งสองเนี่ยเป็นเพื่อนกัน และตอนนี้นางเอกก็กำลังจะไปทำงานช่วงซัมเมอร์กับไบอันที่รีสอร์ทในแคริบเบียน และเราก็จะได้เจอกับพ่อของนางเอก ชายผู้รักธรรมชาติชอบพาแม่ไปเข้าป่าเข้าดง ไม่นานไบอันก็มาที่บ้านของนางเอกครับ เพื่อเตรียมไปทำงานด้วยกัน ไบอันด้วยความเป็นผู้ชาย ก็ได้ถามพ่อนางเอกว่าเป็นอะไรไหมที่เขาเนี่ยจะไปทำงานและนอนห้องเดียวกันกับนางเอก ซึ่งพ่อนะก็บอกว่าไม่เป็นอะไรนะ เพราะรู้ว่าทั้งสองเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน บอกว่าตามสบายเลยลูก และนางเอกกับไบอันเนี่ยก็เดินทางมาถึงซามูเรตบีชรีสอร์ทที่ทั้งสองต้องมาทำงานที่นี่ มันคือรีสอร์ทที่หรูที่สุดในทะเลแคริบเบียน ศิลปินดาราคนดังทั้งหลายชอบมาพัก รวมถึงเจสันมาสเตอร์ ศิลปินในดวงใจของนางเอก แต่มาถึงได้แป๊บเดียวก็มาเจอกับอเล็กซิสอีกแล้วนะ อเล็กซิสเมื่อเห็นนางเอกเนี่ยก็รู้ว่านางเอกเนี่ยมาทำงานที่นี่เพราะอยากเจอศิลปิน เธอนะก็เลยบอกให้นางเอกเนี่ยอย่าเข้าใกล้เจสันเด็ดขาดถ้าเขามา แถมใส่เสื้อที่ได้มาจากคอนเสิร์ตโชว์ด้วยนะจากนั้นผู้จัดการโรงแรมที่ชื่อว่าเฟอร์นาเดสชายหน้าเคร่งเครียดก็พานางเอกกับไบอันมาห้องพักของทั้งคู่ รวมถึงบอกกฎระเบียบต่างๆของที่นี่ว่าห้ามดื่มเหล้าห้ามเสพยา ห้ามตีสนิทกับแขกห้ามพนักงานกุ๊กกิ๊กกันทั้งคู่นะก็รีบบอกเลยนะว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนกัน และผู้จัดการก็ให้หนังสือคู่มือพนักงานไปอ่าน ที่เล่มโคตรใหญ่นึกว่าไบเบิลซึ่งนางเอกเนี่ยได้ทำงานเป็น lifeguard หรือเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือคนตกน้ำส่วนไบอันเนี่ยได้งานจับฉ่าย คืองานไหนขาดเนี่ยไบอันต้องไปช่วยตรงนั้น วันต่อมาไบอันได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟเครื่องดื่มริมสระน้ำซึ่งก็ได้เจอกับเชสชายผิวสีที่มีความมั่นใจในการจีบผู้หญิงสูงแต่ส่วนมากเนี่ยก็โดนตบทุกทีซึ่งจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งที่ว่ายน้ำอยู่ตะโกนขอความช่วยเหลือนางเอกเนี่ยก็รีบไปช่วยขึ้นมาและผายปอดให้แต่ไอเด็กคนนี้เนี่ยก็จับหน้าอกนางเอกซะงั้นอ้าวไอเด็กเวรนางเอกพอรู้ตัวถูกเด็กหลอกก็บีบคอไล่หนีเลยและไบอันก็ได้เข้ามาหานางเอกเพื่อชวนว่าคืนนี้เนี่ยอยากไปเที่ยวด้วยกันไหมแต่ก็พูดแบบกล้าๆกลัวๆนางเอกเนี่ยก็บอกว่าแล้วแต่เลยตกกลางคืนนางเอกกับไบอันเนี่ยก็ได้ไปชมการแสดงของรีสอร์ทครับนางเอกก็เห็นคนจูบกันก็อิจฉาที่เธอเนี่ยไม่มีแฟนสักทีนางเอกก็ถามไบอันว่าเธอนั้นสวยพอดูได้ไหมไบอันก็บอกว่าเธอเนี่ย perfect ที่สุดแล้วและกำลังจะพูดอะไรสักอย่างแต่นางเอกเนี่ยก็โดนนักเต้นเนี่ยดึงตัวไปเต้นด้วยบนเวทีซึ่งไบอันเนี่ยก็มองนางเอกตาเป็นมันเลยครับวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้มาดำน้ำดูปะการังขี่เจ็ตสกีอย่างสนุกสนานพอเสร็จทั้งคู่ก็มาเช็ดตัวกันที่ริมชายหาดแต่ก็ดันหยอกกันจนนางเอกเนี่ยล้มทับไบอันซึ่งก็ทำให้ไบอันเนี่ยจ้องตานางเอกปิบๆอีกแล้วนะแต่ก็ทำให้นางเอกเนี่ยรู้สึกแปลกๆครับเธอเนี่ยจึงบอกว่าเธอเนี่ยขอไปซื้อชุดชั้นในก่อนไบอันขอไปด้วยเนี่ยก็ไม่ให้ไปจากนั้นศิลปินในดวงใจของนางเอกเนี่ยก็ได้เดินทางมาพักที่นี่ครับไบอันพอรู้เรื่องก็รีบไปบอกนางเอกพอนางเอกรู้เท่านั้นแหละกรี๊ดลั่นรีสอร์ทบอกไบอันห้ามบอกอเล็กซิสเด็ดขาดแต่ตัวเองเนี่ยกรี๊ดไม่หยุดซึ่งเธอก็รีบไปหาเจสันนักร้องทันทีเมื่อได้เห็นนักร้องคนโปรดก็สะบัดบ๊อบพร้อมเดินไปหาแต่ก็ดันลื่นสไลด์ไปเลยนะซึ่งเจสันน่ะก็ช่วยจับมือนางเอกขึ้นมาและถามว่านางเอกเนี่ยชื่ออะไรนางเอกก็บอกว่าเธอชื่อเจนนี่เจสันก็บอกว่ารักครั้งแรกของผมเนี่ยก็ชื่อเจนนี่เหมือนกันทำให้นางเอกเนี่ยตัวลอยเลยนะทีนี้และยิ่งหลงเจสันเข้าไปใหญ่เวลาต่อมานางเอกเนี่ยก็เอาแต่พูดกับไบอันว่าเรื่องที่เจสันกับเธอพบกันเนี่ยต้องเป็นพรหมลิขิตบันดาลชักผ่านแน่ๆไบอันเนี่ยก็บอกว่าเธอนั้นเพ้อเจ้อแล้วแต่นางเอกก็บอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เธอจะได้เข้าใกล้ตัวเขาไบอันก็บอกว่างั้นเธอเนี่ยต้องรีบแล้วแหละเพราะเจสันเนี่ยมาพักที่นี่แค่คืนเดียวและคืนนี้เขาจะขึ้นเรือไปปาร์ตี้นางเอกเนี่ยก็เหมือนจะคิดอะไรออกตกดึกในคืนนั้นได้มีงานปาร์ตี้ในเรือโดยเจสันศิลปินชื่อดังก็ดื่มจนเมาเละแล้วนะและนางเอกก็ได้ปลอมเป็นเด็กเสิร์ฟขึ้นเรือมาด้วยเธอก็ได้เจอกับเจสันที่ตอนนี้เนี่ยเดินไม่ไหวแล้วเธอเนี่ยก็เดินตามเจสันไปครับซึ่งขณะเดียวกันกัปตันที่บังคับเรืออยู่เนี่ยก็บอกว่ามีพายุเข้านางเอกก็ตามเจสันที่ไปอ้วกอยู่ท้ายเรือจู่ๆก็มีคลื่นใหญ่ซัดมาทำให้เจสันตกน้ำนางเอกก็ร้องให้คนช่วยก่อนจะโยนแพชูชีพลงไปพร้อมกระโดดลงไปตามทั้งสองนั่นก็ขึ้นแพชูชีพได้สำเร็จแต่ว่าเรือเนี่ยกลับแล่นหนีพวกเขาไปแล้วเมื่อเรือไปถึงฝั่งคนในเรือก็ได้รู้ว่าเจสันเนี่ยไม่ได้อยู่บนเรือซึ่งตอนนี้พายุก็แรงมากทำให้กัปตันเรือเนี่ยออกไปตามหาไม่ได้กลับมาที่นางเอกที่ตอนนี้อยู่บนเรือกลางทะเลเมื่อเจสันตื่นสางเมาขึ้นมาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็เล่าว่าเขาเนี่ยตกน้ำและเธอเนี่ยได้ช่วยเขาไว้ซึ่งเจสันเนี่ยก็กังวลอย่างมากครับแต่นางเอกเนี่ยกลับไม่รู้สึกอะไรเลยนะยังมีอารมณ์ถามถึงความหมายของเพลงที่เจสันแต่งอีกซึ่งจู่ๆก็เหมือนมีฉลามว่ายมาเจสันก็ตกใจ แต่มันเนี่ยก็ไม่ใช่ฉลามครับเป็นโลมาหัวใจเกือบวายทางด้านไบอันก็ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนาฬิกาปลุกของเจนนี่แต่เมื่อไปหาเจนนี่เธอเนี่ยกลับไม่ได้อยู่ที่นอนของเธอซะงั้นครับและนางเอกกับเจสันก็ลอยแพจนมาเจอกับชายฝั่งเจสันก็รีบหยิบไม้พายเลยนะแต่นางเอกเนี่ยก็เอาแต่ถามถึงเพลงนู้นเพลงนี้อยู่นั่นแหละและทั้งสองเนี่ยก็ช่วยกันพายจนเข้าฝั่งสำเร็จแต่เจสันก็ดันไปสะดุดอะไรไม่รู้นะทำให้ข้อเท้าเนี่ยหักเลยโคตรอ่อนแอซึ่งนางเอกก็อาสาไปเดินสำรวจหาคนมาช่วยแต่เมื่อเธอเดินไปรอบๆเกาะก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเลยเธอจึงกลับไปบอกเจสันว่าพายุลูกนั้นอาจพัดทั้งสองมาไกลจนมาติดเกาะที่ไหนไม่รู้ตอนนี้กลับมาที่ไบอันเขามาถามเชสเพื่อนผิวสีว่าเห็นเจนนี่บ้างหรือเปล่าเชสเนี่ยก็บอกว่าเห็นเธอเนี่ยใส่ชุดเด็กเสิร์ฟขึ้นเรือไปเมื่อคืนซึ่งตอนนี้ก็มีนักข่าวเนี่ยมาทำข่าวเรื่องการหายตัวไปของเจสันเต็มไปหมดเป็นที่ฮือฮาต่อสังคมมากๆแถมได้รู้ว่ามีผู้หญิงที่ชื่อเจนนี่เนี่ยหายไปด้วยซึ่งทีมค้นหาก็พยายามตามหาตัวทั้งสองไบอันเนี่ยก็ได้โทรไปบอกครอบครัวของนางเอกแต่พ่อแม่นางเอกตอนนี้เนี่ยก็ไปเที่ยวป่ากันซะอีกกลับมาที่นางเอกเจสันเนี่ยพยายามบอกนางเอกให้ลอยแพกลับไปที่ทะเลแต่นางเอกเนี่ยก็ขอใช้พลุให้คนมาช่วยเจสันเนี่ยก็ขอช่วยนางเอกเนี่ยก็บอกว่าเธอทำได้แต่ก็ดันจุดพลุผิดด้านครับทำให้แพเนี่ยโดนไฟไหม้รั่วเลยจากนั้นนางเอกก็เอาของเหลือทั้งหมดมากองว่ามีอะไรเนี่ยพอใช้ได้บ้างซึ่งก็แทบไม่มีอะไรใช้ได้เลยนะมีแต่ชุดพยาบาลของแพชูชีพกับลูกอม2เม็ดไอเจสันเนี่ยก็เอาไปกินคนเดียวไม่แบ่งนางเอกเลยและเจสันเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยแย่แน่ๆแล้วแต่นางเอกเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้ได้และนางเอกก็ไปหาอาหารครับแต่ทุบมะพร้าวเนี่ยก็ยังทุบไม่เป็นเลยนะไปจับปูเนี่ยก็ไม่กล้าจับไปดำน้ำหาปลาพอได้ปลามาเนี่ยก็ไปเจอปลาอะไรไม่รู้ตัวโคตรใหญ่และเธอเนี่ยก็ไปเจอเผือกหรือมันอะไรก็ไม่แน่ใจนะแต่พอกินเนี่ยคายแทบไม่ทันนางเอกเนี่ยก็กลับไปหาเจสันมือเปล่าครับซึ่งเจสันเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยอดตายแน่ๆนางเอกเนี่ยก็พูดในแง่ดีว่าเดี๋ยวก็มีคนออกมาตามหาเราจนเจอซึ่งเธอก็ทำแผลที่ข้อเท้าให้เจสันเจสันเนี่ยก็ถามว่าทำไมเธอถึงทำเป็นนางเอกก็บอกว่าเธอเนี่ยกำลังจะเรียนต่อแพทย์ซึ่งเจสันเนี่ยก็พูดหวานไปว่าเขาเนี่ยดูออกตั้งแต่แรกแล้วว่านางเอกเนี่ยเป็นคนฉลาดแถมบอกว่าเขาเนี่ยผ่านผู้หญิงมาเยอะแต่คนที่เขาเลือกเนี่ยต้องฉลาดทำให้นางเอกเนี่ยเคลิ้มไปใหญ่นางเอกก็ไปหาอาหารต่อจนเจอไข่บนรังนกแต่ก็ดันคว้าพลาดจนตกน้ำแถมน้ำเนี่ยก็เชี่ยวจนพาเธอเนี่ยไหลตกหน้าผาแต่พอเธอโผล่ขึ้นน้ำมากลับมีคนอยู่เต็มไปหมดเลยครับแถมมีบาร์เครื่องดื่มอีกนะนางเอกเนี่ยก็รีบเข้าไปกินอาหารด้วยความหิวโซจึงก็ได้เจอกับข่าวหนังสือพิมพ์ที่ออกข่าวว่าเจสัน rockstar หายไปกลางทะเลซึ่งตอนนี้เธอก็ได้รู้แล้วว่าเธอเนี่ยไม่ได้ติดเกาะจริงๆนะนางเอกเนี่ยจึงรีบกลับไปหาเจสันด้วยความดีใจแต่เจสันที่รอนางเอกนานเนี่ยพอเห็นนางเอกก็ดีใจมากเขาจึงไปกอดนางเอกและบอกนางเอกว่าเขาเนี่ยขาดนางเอกไปไม่ได้ซึ่งนางเอกตอนแรกเนี่ยกะจะบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ติดเกาะพอเจสันก่อนนะก็เลยตัดสินใจไม่บอกละครับเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้อยู่กับเจสัน2 ต่อ 2จากนั้นนางเอกก็ไปซื้อของใช้ของกินที่รีสอร์ทแล้วเอากลับมาเนียนๆหาเจสันซึ่งจุดไฟเนี่ยก็เอาหินมาทำท่าเคาะๆกันก่อนจะใช้ไฟแช็กจุดตอนเจสันเผลอไอเจสันเนี่ยก็เชื่อไปอีกแถมยังมีผลไม้มาให้กินอร่อยๆตัดไปที่ไบอันที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องทำงานเหมือนเดิมนะโดยผู้จัดการเนี่ยให้ไปฝึกแมวน้ำซะงั้นซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องยอมทำแต่แมวน้ำก็ไม่ฟังเขาเลยแถมแมวน้ำเนี่ยแกล้งทำเขาตกน้ำอีกกลับมาที่นางเอกก็ไปหาซื้อปลาซื้อหอยครับแต่ก็ทำแซงว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจับได้แกล้งขุดหอยเจอผลไม้เนี่ยก็แกะโลโก้ออกก่อนที่จะให้เจสันกินซึ่งตกดึกในคืนนั้นทั้งสองก็ได้นั่งคุยกันนางเอกก็ได้รู้ว่าเจสันยังไม่มีแฟนเธอก็เลยบอกว่าเธอก็ยังไม่มีเหมือนกันซึ่งเจสันตอนนี้ก็เหมือนจะเชื่อสนิทใจแถมบอกนางเอกว่าเธอเป็นคนเก่งและน่าทึ่งมากและเขาก็ดีใจที่ได้ติดเกาะกับนางเอกวันต่อมานางเอกก็เอาของมาเอาใจเจสันตลอดเวลาแถมยังแต่งหน้าทาลิปเจสันก็ถามว่าเอาเครื่องสำอางมาจากไหนเธอเนี่ยก็อ้างว่าเธอเนี่ยเอาผลไม้มาแต่งหน้านะจู่ๆเนี่ยก็มีคนขี่เรือผ่านมาซะงั้นแถมยังส่งเสียงจนเจสันได้ยินนางเอกก็เลยบอกว่าเสียงนกและพยายามเรียกร้องความสนใจจนเรือเนี่ยผ่านไปจากนั้นนางเอกก็กลับไปซื้อของอีกครั้งแต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเงินจะไม่พอแล้วนะเธอเนี่ยจึงแอบกลับไปที่ห้องพักเพื่อเอาเงินของเธอแต่ก่อนจะกลับเนี่ยก็มองไปที่ห้องน้ำก็เลยนึกอยากอาบน้ำไม่ได้อาบมาหลายวันละซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ไบอันเนี่ยกลับมาที่ห้องพอดีพอไบอันเข้าไปเนี่ยก็ได้เจอคนอาบน้ำอยู่และเมื่อได้เจอนางเอกก็รีบเข้าไปกอดเลยครับนางเอกยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยนะบ้าจริงๆไบอันเนี่ยก็ถามว่าเธอเนี่ยไปไหนมาเกิดอะไรขึ้นนางเอกเนี่ยก็บอกว่าเรื่องมันซับซ้อนมากเดี๋ยวจะพาไบอันเนี่ยไปดูและนางเอกก็พาไบอันไปเจอกับเจสันที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ติดเกาะไบอันที่เห็นเนี่ยก็บอกว่านางเอกเนี่ยทำบ้าอะไรเนี่ยนี่มันลักพาตัวชัดๆแต่นางเอกก็บอกไบอันว่าเจสันนั้นบอกรักเธอและเธอบอกว่ามันเป็นโชคชะตาของทั้งคู่ไบอันก็บอกว่าเธอเนี่ยทำแบบนี้ไม่ถูกนะแต่นางเอกก็ขอร้องให้ไบอันช่วยเธอจากนั้นไบอันก็ไปซื้อของใช้ของกินให้นางเอกครับแต่อเล็กซิสที่เห็นเข้าก็สงสัยและตามไบอันไปซึ่งขณะที่ไบอันเอาของไปส่งนางเอกอเล็กซิสก็ตามไปจนได้รู้ความจริงว่านางเอกกับเจสันมาสเตอร์เนี่ยอยู่ที่นี่ไบอันที่เห็นเข้าก็บอกว่าเธอเนี่ยอย่าบอกใครนะซึ่งเธอนะก็บอกว่าเธอจะไม่บอกใครหรอกเวลาต่อมานางเอกได้ใส่ยาแก้ปวดบดรวมกับกล้วยให้เจสันกินหลอกว่ายาแก้ปวดหมดแต่กล้วยในช่วยแก้ปวดได้ซึ่งไอเจสันก็เชื่ออีกนะและรู้สึกปลื้มนางเอกมากๆตอนนี้จนทั้งสองเนี่ยเกือบได้จูบกันแต่ทว่าจู่ๆอเล็กซิสเนี่ยก็ลอยคอมาที่นี่ซะงั้นเจสันขาเดี้ยงเนี่ยก็เขย่งรีบไปช่วยเลยนะซึ่งอเล็กซิสก็ตอแหลโคตรเนียนบอกว่าเธอเนี่ยเรือแตกหิวข้าวหิวน้ำมากๆเจสันก็รีบไปหาให้เลยนะนางเอกเนี่ยก็บอกอเล็กซิสว่าเธอเนี่ยจะทำอะไรอเล็กซิสก็บอกว่าจะทำแบบเดียวกับนางเอกนั่นแหละซึ่งเจสันก็เอาน้ำมาให้แถมเจสันเนี่ยให้นางเอกไปหามาให้เพิ่มอีก ตัดกลับมาที่ไบอันผู้จัดการรีสอร์ทเนี่ยให้เขาไปนวดให้ลูกค้าผู้หญิงครับให้ทำทุกอย่างไบอันเนี่ยก็นึกว่าจะได้นวดสาวสวยๆแต่ผู้จัดการเนี่ยให้มานวดป้าซะงั้นไบอันเนี่ยก็นวดไปป้าเนี่ยก็ให้นวดรักแร้ให้หน่อยไบอันเนี่ยก็นวดเข้าไปในรักแร้ป้าจนนาฬิกาเนี่ยหลุดหยิบออกมาเนี่ยก็มีแต่เมือกรักแร้หรืออะไรเนี่ยกลับมาที่นางเอกอเล็กซิสได้ใส่ผงอะไรไม่รู้ลงไปในถ้วยมะพร้าวนางเอกซึ่งพอนางเอกกินน้ำมะพร้าวฟันเนี่ยก็ดำเลยนะแถมอเล็กซิสเนี่ยยังบอกเจสันว่าปรสิตเนี่ยคงกินเหงือกนางเอกไปละซึ่งนางเอกก็ได้เอาคืนโดยการไปซื้อเครื่องทำเสียงตดจากรีสอร์ทมาโดยขณะที่อเล็กซิสกับเจสันนอนคลอเคลียกันอยู่นางเอกเนี่ยก็กดทำเสียงตดออกมาเจสันก็คิดว่าอเล็กซิสตดนางเอกเนี่ยก็กดรัวเลยนะเจสันเนี่ยถึงกับถามตดขนาดนี้ลงทะเลไปขี้เลยไหมซึ่งพอวันต่อมาอเล็กซิสก็เลยเอาคืนโดยขณะที่นางเอกคุยกับเจสันอยู่เธอก็แอบเอามดมาใส่หัวนางเอกมดน่ะก็เริ่มลามทั่วตัวนางเอกเธอก็ร้องกรีดลงทะเลอเล็กซิสก็มาบอกเจสันว่านางเอกเนี่ยไม่ชอบอาบน้ำแมลงน่ะคงมาทำรังบนหัวเธอซึ่งนางเอกเนี่ยก็หัวร้อนเลยนะก็เลยวิ่งขึ้นมาจากทะเลมาหวดอเล็กซิสซะงั้นทั้งคู่นั้นก็ตีกันนัวเลยทีนี้ซึ่งไอ้เจสันเนี่ยก็ไม่ห้ามแถมยังเอาของกินมานั่งดูสบายใจนางเอกก็ได้สติบอกให้อเล็กซิสหยุดเราเนี่ยไม่ควรตีกันเพราะผู้ชายแต่อเล็กซิสเนี่ยก็ใส่หน้าคืนไปทีหนึ่งแล้วก็กลับมาที่ไบอันผู้จัดการให้เขาเนี่ยไปเป็นแดนเซอร์ซะงั้นครับบอกนักเต้นเนี่ยโดนแมงกะพรุนกัดไบอันเนี่ยก็ต้องไปเต้นมั่วๆนะโคตรน่าสงสารทำแม่งทุกอย่างกลับมาที่นางเอกหนังแม่งตัดจนเวียนหัวละเจสันได้มาคุยกับนางเอก2 ต่อ 2โดยเขาบอกนางเอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ชอบอเล็กซิสเลยแต่ที่ทำเป็นชอบเนี่ยเพราะไม่อยากเสียมารยาทและเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยชอบนางเอกทั้งสองก็เกือบได้จูบกันอีกแล้วแต่จู่ๆก็มีคนขี่ม้ามาเล่นที่นี่ซะงั้นอเล็กซิสที่เห็นก็รีบไปขัดจังหวะซึ่งนางเอกกับอเล็กซิสพอเห็นคนขี่ม้าเนี่ยก็สามัคคีช่วยกันเรียกร้องความสนใจให้เจสันเนี่ยร้องเพลงให้ฟังสาวๆก็ช่วยกันตบมือ
ที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริง
คนพากย์ในหนังเนี่ยก็ร้องเพลงของพี่หนุ่มกะลาซะงั้นโคตรปั่นกลับมาที่ไบอันเจสเพื่อนผิวสีเข้ามาคุยด้วยเห็นไบอันเนี่ยหงอยๆและรู้ว่าไบอันเนี่ยชอบนางเอกจึงบอกให้ไบอันเนี่ยมีความมั่นใจบอกนางเอกไปตรงๆเลยโดยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้นำเจสยังบอกอีกว่าถึงเขาจะไม่หล่อแต่เขาก็มีความมั่นใจจีบ10ได้1เนี่ยก็ถือว่าคุ้มและบอกให้ไบอันเนี่ยบอกตัวเองว่าฉันเป็นลูกผู้ชายไบอันก็เลยมีความมั่นใจขึ้นซึ่งเจสก็เลยแซวสาวข้างๆว่าก้นเธอสวยดีแต่ก็โดนตบกลับคืนอีกละ เวลาต่อมานางเอกได้มาซื้อของที่รีสอร์ทไบอันเนี่ยก็ขับรถมาหาแถมแต่งตัวเป็นหนุ่มฮาวายเลยวันนี้ทำผมมาซะเท่เลยนะแต่เมื่อนางเอกเห็นเนี่ยก็บอกไบอันจะไปงานแฟนซีเหรอทำเอาไบอันเนี่ยหมดความมั่นใจเลยนะอุตส่าห์เปลี่ยนแปลงตัวเองนางเอกนั้นก็ปรึกษาถึงเรื่องอีกฝั่งของเกาะว่ามันเนี่ยวุ่นวายมากตอนนี้ไบอันเนี่ยก็แนะนำให้เธอเนี่ยบอกความจริงซะนางเอกก็บอกว่าไม่เอาเพราะตอนนี้เนี่ยเจสันบอกชอบเธอและเธอเนี่ยก็ดีใจมากไบอันก็เลยลุกหนีบอกว่าเขาเนี่ยต้องไปแล้วแต่ขับรถไปแป๊บหนึ่งก็ลงรถและก็เดินเข้ามาจูบนางเอกและบอกสิ่งที่มีอยู่ในใจของเขาว่าเวลาที่เขาอยู่กับนางเอกเนี่ยเขามีความสุขมากๆไม่อาจลบนางเอกออกไปจากใจได้เลยนางเอกก็ทำหน้างงๆและก็ตอบกลับด้วยประโยคสุดเจ็บว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะไบอันก็เลยบอกว่า เขาคงสู้ศิลปินดังไม่ได้และขึ้นรถบอกว่าเขาเนี่ยจะกลับบ้านต่อมานางเอกก็ได้มาดูข่าวทีวีเรื่องที่เจสันหายไปผู้คนแฟนคลับทั่วโลกช่วยกันสวดภาวนาให้เขารอดซึ่งก็กลายเป็นเรื่องราวที่โคตรใหญ่โตนางเอกเนี่ยก็รู้สึกผิดเมื่อกลับมาท้ายเกาะเธอจึงตัดสินใจบอกความจริงทั้งหมดกับเจสันแต่อเล็กซิสก็เห็นท่าไม่ดีก็เข้ามาขัดไว้ซึ่งจู่ๆก็มีคนขี่เรือมาพอดีเจสันเห็นก็รีบตะโกนให้ช่วยแต่นางเอกก็บอกความจริงว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้ติดเกาะเดินทะลุป่าเนี่ยก็ถึงรีสอร์ทแล้วแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้บอกเขาทำให้เจสันโมโหมากขู่จะฟ้องพวกเธอทั้งสองคนอเล็กซิสก็บอกว่าเธอไม่เกี่ยวแต่เจสันก็ผลักเธอตกน้ำและนางเอกก็มานั่งซึมอยู่คนเดียวก่อนที่ไม่นานจะมีพายุเฮอริเคนเข้าเกาะทำให้ฝนตกลมแรงจนผู้จัดการสั่งให้ทุกคนเนี่ยเข้าอยู่ในตึกห้ามออกจากห้องแถมเจสยังมาบอกไบอันว่าพายุเนี่ยเข้าอีกฝั่งของเกาะที่นางเอกอยู่ไบอันจึงรีบไปช่วยนางเอกทางด้านนางเอกก็พยายามเดินกลับรีสอร์ทอยู่ตอนนี้และเผลอทำผ้าพันคอปลิวไบอันที่ขับรถตามหาอยู่ก็ได้มาเจอผ้าพันคอก็เลยลงรถเดินตามหานางเอกซึ่งนางเอกก็เดินมาเจอรถไบอันเดินสวนกันซะงั้นเธอก็เลยขึ้นรถจะขับแต่ต้นไม้ในกระดันหล่นทับรถซะงั้นไบอันที่ได้ยินก็รีบเข้าไปช่วยนางเอกออกจากรถก่อนที่รถเนี่ยจะตกเหวไปซึ่งทั้งสองก็ได้เดินเข้าไปหลบฝนอยู่ในถ้ำนางเอกก็ขอบคุณไบอันที่ช่วยเธอไว้ไบอันก็จุดไฟและทั้งสองก็นั่งผิงไฟกอดกันวันต่อมาเมื่อพายุสงบเจสันศิลปินดังได้กลับไปหาลูกน้องซึ่งเลขาเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะนึกว่าจะตกงานละโดยเจสันเนี่ยได้บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ติดเกาะแต่อยู่ท้ายเกาะนี่เองเพราะผู้หญิงคนนึงเนี่ยหลอกเขาแต่เลขาก็บอกว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้จากนั้นเมื่อเจนนี่กลับมาที่รีสอร์ทเจสันเมื่อเห็นเนี่ยก็บอกให้เลขาพาตัวนางเอกไปพบโดยบอกว่าจะมีแถลงข่าวอยากให้นางเอกเนี่ยช่วยพูดอะไรนิดหน่อยไบอันเนี่ยก็รีบเข้ามาเพราะห่วงนางเอกและพูดกับเจสันว่าถึงนางเอกจะใจร้อนดื้อไปบ้างแต่เธอก็เป็นผู้หญิงที่พิเศษมากๆและก็พูดกับนางเอกว่าเขานั้นรักนางเอกนางเอกเนี่ยก็ซึ้งเลยนะแต่เจสันก็ให้คนลากเขาออกไปเจสันก็เข้ามาคุยกับนางเอกว่าอยากให้เธอเนี่ยไปช่วยให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าถ้าเรื่องนี้เคลียร์แล้วเนี่ยเราจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันต่อมาก็มีงานแถลงของเจสันมาสเตอร์เรื่องที่เขาเนี่ยหายตัวไปโดยเจสันบอกกับสื่อว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยตกเรือและเขาเนี่ยกระโดดลงไปช่วยจริงๆตัวเองแม่งตกและทั้งสองเนี่ยก็ไปติดเกาะและเขาก็ได้ทำเรือจากต้นปาล์มและแล่นเรือกลับมาที่รีสอร์ทโดยใช้ดาวนำทางแม่งจะเก่งไปไหนโดยเจสันจะเปิดตัวนางเอกว่านางเอกเนี่ยเป็นแฟนที่เขาปิดตัวไว้ซึ่งจู่ๆอเล็กซิสเนี่ยก็โผล่มาอีกแล้วนางเอกก็เลยเดินเข้ามาบอกสื่อว่าจริงๆเนี่ยอเล็กซิสเนี่ยเป็นแฟนของเจสันทั้งสองเนี่ยไปติดเกาะด้วยกันมาสื่อเนี่ยก็งงๆนะว่าไหนเจสันเนี่ยติดเกาะกับเธอนางเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่และบอกว่าเธอเนี่ยมีแฟนแล้วและชี้ไปหาพระเอกที่อยู่ข้างหลังและก็เดินไปหาไบอันบอกไบอันว่าฉันรักเธอและทั้งสองก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่มและได้เป็นแฟนกันสมใจสักทีกว่าจะบอกกันได้และหนังก็ได้จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.8 คะแนน Rotten Tomato 14% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ